ตื่นมาคุย
ถ้าคุณต้องจากโลกนี้ไป คุณจะเลือกไปก่อน
อืม
หรือไปหลังคนที่คุณรัก
ค่ะ
ไปนี่คือตายอะนะ
จะไปพร้อมกันเลยได้ไหม
ฮะ
เออไปนี่คือตายเลยอะ
ก็คือ let's say goodbye แล้วจะไปหากันใหม่
เออ
คนละ30วินะน้อง
ครับผม
โอ้เดี๋ยวอันนี้คิดยากนะ
30 วินะพี่
ไม่ต้องพูดอ๋อเหรอคะ
คิดยากเงินคิดยากคิดยากเอาใครก่อน
ตายแล้ว
30วิ
ดีเอาใครก่อนดี
พี่ตั๊กจ๋า
เฮ้ย
พี่ตาก่อน
เรา ให้เกียรติผู้
คิดไม่ออก
พี่
อายุ
กำลัง
ตั๊กเกือบทุกวัน
เยอะสุด
สับสน
เลยอ่ะ
เพราะว่าเออรักมากเลยรักมากเลยคนเนี้ย
พี่ตั๊ก ขอเริ่มต้นที่คุณมายุราครับเริ่มฮะ
ขอไป ทีหลัง
อืม
เพราะ
เพราะว่า ทนไม่ได้เลยถ้าคุณหนุ่ยจะมีเมียน้อย
โอ้โหอันนี้ส่วนตัวนะ
เพราะว่าดิฉันเคยพูดเสมอว่าถ้าตายแล้วจะมายืนอยู่หน้าประตูบ้านตลอดเพื่อส่องดูว่าคุณหนุ่ยจะอยู่กับใคร
อืม อืม
เพราะว่าผู้ชายเนี่ยนะเวลาเมียตายทำเป็น เมียตายเมียตายให้อีก3 เดือนเนี่ยมีเมียน้อยแน่แล้วทุกคนเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นดิฉันจะทนไม่ได้ถ้าไปก่อนแล้วสามีมีเมียน้อยแล้วก็ อยู่ในอาณาจักรของเราแล้วก็ใช้สมบัติของเรา
เออ ทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้
จริง
ทำ
เห็นไหมพวกยึดติดนะเนี่ยพวกยึดติดนะเนี่ย
เกิดเราต้องเป็นวิญญาณเนาะ
ไม่ปล่อยวาง
ไม่ปล่อยวาง
เป็นวิญญาณแล้วเห็นเขาอยู่กับคนอื่นอ่ะโห
ใช่จะมายืน
อย่า
มันเจ็บ
หัวเราะ
เพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิดอีกนาน
ปวด
เอาเราเริ่มต่อเราเริ่มต่อ
เอาใครดี
อ้าววันเจ้าของวัน
ขอก่อนครับเจ๊ขอ
เจ้า
ขอต่อ
ก่อนครับ
เนี่ยแหละประเด็นนี้
ให้เขา วันเกิด
วันเกิด
จัดมาเพื่อวันเกิดพอดี
ให้เขา
ได้เลยครับเจ๊ครับ
นะฮะถ้าสมมติคุณ
ไม่ใช่วันตายนะไม่ใช่วันตายนะครับผม
<laughs> ถ้าสมมติแกจะต้องเนี่ยยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้ว
ครับผม
แกจะเลือกไปก่อนคนที่แกรักหรือหลังคนที่แกรักเริ่มฮะ
ผมขออนุญาตตายไปก่อนครับผมเพราะผมมีความรู้สึกว่าผมรับไม่ได้ถ้าผมเห็นคุณแม่ตายจากผมไปครับ
ทำไมอ่ะ
โอ
เพราะว่าผ้มเนี่ยมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนเดียวในโลกนี้ที่ผมรักมากสุดก็คือแม่ผมครับ
โอ
อืม
แล้วผมมีความรู้สึกว่าจิตใจของคนเราถ้าสมมติเสียของรักไปเนี่ยมันจะรู้สึกแย่แล้วก็จะแบบ
้
มันจะนอยแล้วก็มันก็จะเครียดครับผมแล้วผมคิดว่า
อืม
ถ้าเราตายไปก่อนเนี่ย คือเราก็ยังเป็นวิญญาณมาดูแลแม่เราได้และอีกอืย่างหนึ่งคือวันนี้ครับผม
อ ม หมดเวลาอาจจะพูดอะไรพูดให้จบอ่ะ
อ๋อนี่เขามีเหตุผล
วันนี้วันเกิดอ่ะเชิญ
คนที่รักเนี่ยอาจจะเป็นแม่ก็ได้นะเราไปนั่งนึกถึงคู่น่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ผมไม่เคยคิดถึงคู่เลยครับ
โป้อาจอยากจะพูดกับแม่ว่า
แม่ขอบคุณมากที่ให้ผมเกิดมาแล้วผม เป็นคนที่เรียนไม่เก่งโง่มากแต่วันนี้ผมทำได้แล้วครับ
โอ้
ผมดีใจมากที่เกิดเป็นลูกแม่ครับขอบคุณครับ
โอ้
โอ้น่ารักจริงๆน่ารักจริงแม่ดูอยู่จะภูมิใจมากเลย
อ้าวต่อดีกว่า
ครับผม
เออ
ไหนๆคุณแจ็คแล้ววันนี้ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะมานั่งดีเบตกับเราด้วย
ครับ
แพนเค้กจ๋าขอถามว่าถ้าสมมติ เราจะต้องไปกันอยู่แล้ว
อ่า
คุณจะเลือกไปก่อนหรือไปหลังคนที่คุณรักเริ่มฮะ
ไปก่อน
ไปก่อน
คือเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่แพนรู้สึกว่าเราคงทนไม่ได้เหมือนกันถ้าเราต้องอยู่กับการที่
ครับ
มองคนที่เรารักเขาต้องจากไปแบบนั้นนะคะมันอาจจะเป็นเห็นแก่ตัวนิดหน่อยเนาะแต่มันก็รู้สึกว่าโอ้โหถ้าเกิดเราต้องใช้ช่วงเวลาที่ดีมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้าวันหนึ่งเราจะต้องแยกจากกันเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าจะด้วยความรู้สึกยังไงไม่รู้ว่าจะเอ๊ะเราจะสามารถที่จะ
อืม
ทำให้ตัวเองสามารถยืนอยู่ได้ต่อไปได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแน่นอนอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนได้ไหม
ทำไมเอาไปตั้งเอามา เดี๋ยวให้ครบก่อนเดี๋ยวให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวให้วน
อ่ะให้ครบก่อน ให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไร
พี่ย่าจ๋าพี่จะเลือกไปก่อนหรือไปหลังคนที่พี่รัก
โอเคค่ะ อืม
เริ่มฮะ
เลือกไปก่อนค่ะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกอย่างที่แพนเค้กบอกมันเป็นความรู้สึกที่เราเห็นแก่ตัว
อืม
คือเราคงทนไม่ได้ที่เราจะเห็นคนที่เรารักจากไปมันคงมันจินตนาการไม่ออกเลยว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไงเราจะยิ้มได้ยังไงในแต่ละวันคือทุกวันเมื่อก่อนเนี่ยจะคิดเสมอว่าเรากลัวที่พ่อแม่เราจะจากไปก่อนเราแต่ทุกวันนี้พอมีลูก
อืม
มันกลับกลายเป็นความรู้สึกที่มันทวีคูณเข้าไปคือเหมือนแบบเราคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาอะ
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราขอไปก่อนดีกว่า
นั่นจริงๆอ่ะ
เออ
ไป
มา
มาเจ๊มดดำครับ
ก่อน
ฮะ
คุณจะเลือก
มาด
ตายก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
หรือว่า
เฮ้ย
ตายที่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มาดามมาดาม
เลือกคน
เอาพี่ตั๊กก่อน
พี่ตั๊ก
ไม่มาดามพูดเหมือนกันนะ
แน่นอน
ตายก่อนหรือว่าตายหลังครับเจ๊มดดำ30เริ่มครับ
ตายก่อนเนี่ยแหละฮะเพราะว่าอะไรรู้มาทำใจไม่ได้หรอกทุกวันนี้ก็คือเขียนไว้หมดแล้วคืออย่างที่บอกไงเขียนไว้หมดแล้วว่าจะให้ไว้ที่ไหนอะไรยังไงหนูเขียนหมดด้วยความที่เป็นคนน้อยแล้วก็เตรียมตัวตายอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเราก็ต้องตายเนี่ย
ใช่ตายแน่แหละ
เพราะฉะนั้นก็กลัวไอ้บ้าปากหมาบอกว่าตายแน่แล้วแกไม่ตายเหรอไอ้บ้านะฮะเอาจริงๆมันก็ข้อเตรียมตัวอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่เห็นแก่ตัวกลัวแบบว่าตายไปสมมติเขาบอกว่ามีคนทำบุญให้กลัวไม่มีคนทำบุญให้อ่ะ
ถูก
เราก็ชีวิตคนเดียวเมียก็ไม่มีอยู่แล้วทำไม่เป็นลูกก็ไม่ทำไม่เป็นมันก็ต้องโดดเดี่ยวเดียวดายยอมไปก่อนนะ
ขออยู่ก่อน
ตายก่อนนะเจนะ
ไม่แต่คิดอีกแบบหนึ่งนะถ้าเราไปก่อนเราอาจจะทรมานกว่านะมันเหมือนเราอาจ
สรุป ว่า ไม่
โดดเดี่ยว
จะโดดเดี่ยวแล้วมองเห็นทุกคนน่ะ
จริงๆจริงๆอะถูกแล้วต้องไปก่อน
เพราะอะไรพี่
ต้องไปก่อน
เอาใหม่ให้คุณอนุลาคีเวลาวันที่เหลือ
ไม่ เอาใหม่ไม่เอาใหม่ไม่เอาใหม่แล้วไม่
ไม่เอาใหม่อ่ะเชิญเชิญ
เหตุผล
แก้ตัวด้วยเพราะคิดอย่างนั้นจริง <laughs> ไม่หรอกแต่จริงๆเนี่ยเราถ้าให้พูดลึกๆนะ
ครับพี่
ไปก่อน
อืม
นะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีส่วนหนึ่งของใจเนี่ยมันก็ต้องมีการขู่ๆกันบ้าง
อืม
นะมันต้องไปก่อนมันต้องไปก่อนมันต้องไปก่อน
มาดู SMS กันบ้างดีกว่านะคะมีบอกว่าไปก่อนไม่อยากทุกข์เพราะทนคิดถึงไม่ไหว
เออ
นี่
แล้วก็มีอะไรอีกนู่นไปทีหลัง
นั่นไป
ไป
เพราะ
ทีหลัง
ที่หลัง
จะได้ดูแลเธอ
อ๋อ
ไปทีหลังเพราะจะได้ดูแลเธอ
เขาว่าอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็คือ
ไปทีหลังไปทีหลังอ้อ
มันนานาจิตตัง
ส่วนมากเขาไปทีหลังแล้วเขาจะได้ดูแลคนที่กำลังจะไป
แล้ว
แล้วเราไปยุ่งอะไรกับ
ผมว่าทางที่ดีก่อนตายหรือว่าตายหลังเนี่ย ดูแลกันให้ดีมากขึ้นดีกว่าณตอินนี้นะครับผม
จร ง
อ่ะ